สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพบกับคุณครูอรุณมีสัตย์จากโรงเรียนวัดคลองขุนศรี เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถวัดความยาวหรือวัดความสูงโดยใช้เครื่องมือที่มีหน่วยมาตรฐานและบอกความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตรได้ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร การวัดความยาวสิ่งเดียวกันด้วยเครื่องมือหรือหน่วยที่แต่ละคนกำหนดขึ้นเอง อาจทำให้ผลการวัดไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ เราต้องการวัดความยาวของดินสอ โดยใช้คลิปหนีบกระดาษวัดกับแถบกระดาษวัด เด็กๆจะเห็นได้ว่าความยาวของดินสอถ้าใช้คลิปหนีบกระดาษจะได้ความยาวเท่ากับสามหน่วย และที่ใช้แถบกระดาษวัดจะได้ความยาวเท่ากับสี่หน่วย เด็กๆจะเห็นว่าความยาวของดินสอไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือที่ใช้หน่วยมาตรฐาน จึงจะได้ผลการวัดที่เท่ากันนะคะ อ่ะเด็กๆคะ เราจะมาดูตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐาน เด็กๆมาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า สิ่งแรกนี้ครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยเห็นและก็เคยใช้นะคะ เราเรียกว่าไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเราจะใช้วัดความยาว สิ่งของที่มีความยาวไม่มากนัก เช่น ถ้าเราต้องการวัดความยาวของสมุดหนังสือ หรือความยาวของดินสอยางลบ หรือว่าความยาวของชอล์ก เราก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ต่อไปเด็กๆเคยเห็นไหมคะ สิ่งนี้เราเรียกว่าสายวัดตัว สายวัดตัว ส่วนใหญ่พวกที่จะใช้ก็คือพวกช่างตัดเสื้อผ้า หรือ ในร้านขายเสื้อผ้านะคะ สายวัดตัวนี้จะมีลักษณะเป็นเส้นเหมือนเชือก สามารถวัดสิ่งของที่มีความยาวเป็นเส้นโค้งนะคะ เราก็จะใช้วัด ความยาวของรอบเอว ความยาวรอบอกนะคะ หรือความยาวรอบกระโปรง รอบกางเกงนะคะ ต่อไป อ่า เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า สายวัดชนิดนี้เราเรียกว่าสายวัดชนิดตลับ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ สายวัดอันนี้จะมีลักษณะคล้ายกับสายวัดตัวนะคะ แต่ว่าจะมีตลับอยู่นะคะ ห่อหุ้ม และก็จะมีความยาวมากกว่าสายวัดตัว ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นชนิดตลับเหมือนกันนะคะ จะเป็นเหล็กนะคะ ปลายด้านหนึ่งจะเป็นตะขอ เอาไว้เกี่ยวสิ่งของที่เราต้องการจะวัดนะคะ สายวัดชนิดนี้ เราจะวัดสิ่งของที่มีความกว้าง ความยาวมากๆนะคะ อย่างเช่น วัดความยาวของห้อง วัดความยาวของประตูหน้าต่าง หรือความยาวของสนาม ถ้าเราจะไปใช้ไม้บรรทัดก็คงจะไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ สิ่งนี้เราจะเรียกว่าไม้เมตร ไม้เมตรก็จะมีความยาวมากกว่าไม้บรรทัดนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้วัดผ้าหรือใช้วัดเชือกว่ามีความยาวกี่เมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการวัดความยาวที่เป็นเซนติเมตรนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่านี่คือรูปอะไรนะคะ เราเรียกว่าไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆต้องเคยใช้ใช่ไหมคะ แล้วการวัดความยาวหนึ่งเซนติเมตรล่ะ อยู่ตรงไหนนะคะ เราจะมาเรียนวิธีการใช้ไม้บรรทัดวัดสิ่งของต่างๆนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นตัวเลขนะคะ ที่อยู่ บนไม้บรรทัดตัวเลขที่อยู่ติดๆกันนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเซนติเมตร แล้วการวัดหนึ่งเซนติเมตรล่ะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหน อ่า เรามาดูนะคะ การวัดหนึ่งเซนติเมตร เราก็จะเริ่มจาก เลขศูนย์ นะคะ มาหาเลขหนึ่ง เราจะเรียกว่า ความยาวหนึ่งเซนติเมตร นะคะ สรุปก็คือการวัดความยาว หนึ่งเซนติเมตร เราจะเริ่ม จากศูนย์ นะคะ เริ่มจากศูนย์มาหาเลขหนึ่ง เราก็จะได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ หนึ่งเซนติเมตร คราวนี้ คำว่าเซนติเมตร นะคะ ซอเอนอเซน ตออิติ มอเอตอรอเมตร อ่านว่าเซนติเมตร เด็กๆจำไว้นะคะ ทีนี้คำว่าเซนติเมตร เราสามารถเขียนตัวย่อได้ คือตัวซอโซ่ มอม้า แล้วก็จุด นะคะ เราจะอ่านว่าเซนติเมตร เด็กๆคะ เรามาช่วยกันดูสิว่า ดินสอ มีความยาวกี่เซนติเมตรนะคะ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบ ที่ ดินสอนะคะ โดย ให้เลขศูนย์นะคะ อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของดินสอนะคะ แล้ว อ่านตัวเลขนะคะ ที่ตรงปลายอีกด้านหนึ่ง ในที่นี้เราได้เลขตรงกับเลขอะไรคะ เลขเก้า เพราะฉะนั้นดินสอแท่งนี้ก็มีความยาวเท่ากับเก้าเซนติเมตร เราสามารถเขียนตัวย่อได้ว่า ซ ม แล้วก็จุดนะคะ แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่าเซนติเมตรนะคะ เด็กๆนะคะ เรามาช่วยกันดูว่าพู่กันยาวกี่เซนติเมตรนะคะ เด็กๆก็นำไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบที่พู่กัน โดยให้เลขศูนย์อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่ง นะคะ แล้วก็อ่านตัวเลข ที่ตรงกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ในที่นี้เราได้เท่ากับ สิบห้า ก็แสดงว่าพู่กันยาวเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร เราสามารถเขียนตัวย่อได้ว่าพู่กันยาว สิบห้า แล้วก็เขียนตัวซอมอจุดนะคะ แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่าเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูซิว่า ขวดสูงกี่เซนติเมตรนะคะ เด็กๆก็นำไม้บรรทัดนะคะ มาทาบที่ขวดโดยให้เลขศูนย์อยู่ที่ปลายขวดนะคะ ด้านใดด้านหนึ่ง แล้ว อ่านตัวเลขที่ตรงปลายอีกด้านหนึ่ง ว่าได้กี่เซนติเมตร ในที่นี้ตรงกับเลขเจ็ด ก็แสดงว่าขวดมีความสูงเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เราก็สามารถเขียนตัวย่อได้นะคะ โดยเขียนว่าขวดสูงเจ็ด แล้วก็ตัวซอโซ่มอม้า แล้วก็จุดนะคะ แต่เวลาเราอ่านเด็กๆต้องอ่านว่าเซนติเมตรนะคะ เด็กๆคะ จากการที่เราได้วัดความยาวของดินสอ ความยาวของพู่กัน แล้วก็ความสูงของขวด ถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าการวัดความยาวจะวัดในแนวนอนนะคะ แต่ถ้าวัดความสูงจะวัดในแนวตั้งนะคะ เด็กๆคะ การวัดความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตร ควรวางไม้บรรทัดทาบไปตามสิ่งที่วัด โดยให้ตัวเลขศูนย์อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสิ่งที่วัดนะคะ แล้วอ่านตัวเลขที่ตรงกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรแล้ว เด็กๆลองมาวัดความยาวของ ปากกา แล้วก็ยางลบนะคะ เด็กๆลองดูสิว่าปากกายาวกี่เซนติเมตรคะ อ่า เด็กๆดูปลายด้านหนึ่งตรงกับเลขสิบเอ็ดก็แสดงว่าปากกายาวเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วยางลบล่ะคะ อ่า เด็กๆดูปลายด้านหนึ่งตรงกับเลขสาม ก็แสดงว่า ยางลบยาวเท่ากับสามเซนติเมตรนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ หยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ